ต้องสู้ค่ะ ก็เลยต้องพยายามที่จะทำให้ได้ดีอย่างเงี้ยค่ะเดนเป็นคนมีแบบ passion ในสิ่งที่ทำเสมอ เวลาซ้อมเราอาจจะแบบเก่งมากเลยรู้สึกมั่นใจ แต่พอเวลาไปแข่งเนี่ยเราจะสร้างความมั่นใจยังไง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความตั้งใจและวินัย แล้วผลลัพธ์ที่ดีมันก็จะตามมา เดนสุภานวิทย์เอี่ยมสกุลรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท เค อี ค่ะ เป็นคนให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องของการออกกำลังกาย ลูกเล่นกีฬาหมด ก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราได้มีโอกาสแบบได้เล่นกีฬาด้วยอ่ะก็เลยเริ่มตีกอล์ฟด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เทนนิสเนี่ยเล่นเป็นประจำไปแข่งด้วย ก็เลยทำให้ต้องพัฒนาตัวเอง การเล่นกีฬาหนักๆ เรื่องของการเอาใจใส่ให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันแข็งแรง แล้วก็ไม่บาดเจ็บง่าย แล้วก็มีความยืดหยุ่นการที่เราดูแลตัวเอง โดยที่มีเทรนเนอร์เนี่ยคอยแนะนำมันมีส่วนในการที่ทำให้เราก็ไม่บาดเจ็บก็เลยโชคดีตรงจุดนี้ เพราะมีความรู้สึกว่าเราอยากแบบ challenge ตัวเองไปเรื่อยๆ อยากที่จะเริ่มเข้าไปมีประสบการณ์ในการแข่งขัน มันเป็นเรื่อง mental ด้วย เทนนิสเนี่ยเดนได้รับมาประมาณ สิบหก สิบเจ็ด รางวัลแล้วค่ะ กอล์ฟก็เคยได้อยู่หลายรางวัลนะคะ เคยได้ hole in one มาสองครั้ง กอล์ฟเป็นกีฬาที่ enjoy เพราะว่าเป็นคนชอบธรรมชาติ วิวสวยๆ อะไรเงี้ย เล่นกีฬาแล้วรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตดี เราก็คิดว่าองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญก็คือการ training ช่วยให้กีฬาของเราเนี่ยมันดีขึ้นไปอีก
ภูมิใจนะครับที่เป็น member ประเภทสปอร์ต การ training พิลาทิสแล้วก็ stretching เนี่ยมันก็จะช่วยการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อได้ ก็จะช่วยอัปเกรดแล้วก็เพิ่มความหลากหลายเลเวลให้กับคุณตุ๋มนะครับขอให้คุณตุ๋มแบบสู้ๆต่อไปไปด้วยกันครับชนะไปด้วยกัน
เดนว่าเดนเป็นคนมีแบบ passion ในสิ่งที่ทำเสมอ เราจะอยากทำมันให้ดีที่สุด Fitness First อะค่ะ ก็เหมือนเป็นบ้านที่อบอุ่น มีเทรนเนอร์ที่มีคุณภาพ มันทำให้เรามีแรงกระตุ้นให้เราอยากออกกำลัง มันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่ดี เราอยากจะมีหุ่นที่ดี หรือว่าเราอยากจะเล่นกีฬาเก่งเดนคิดว่าทุกอย่างมันก็จะตามมาหลังจากที่เราสะสมสิ่งเหล่านี้ มันไม่ช้านานแน่ๆที่จะทำให้เกิดสิ่งนั้น แล้วผลลัพธ์ที่ดีมันก็จะตามมา